ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะลำดับแรก อีใส่ใบหม่อนลงไปแล้วนะคะลำดับที่สองอีจะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ตามด้วยมะนาวที่เราหั่นเป็นแว่นนะคะ น้ำผึ้งค่ะ
Eeds channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อีทเองค่ะ อีทจากช่อง Eeds channel นะคะ วันนี้อีทจะกำลังจะขับรถไปบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ ซึ่งอยู่อีกหนึ่งอำเภอนะคะ จะอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่อีกอำเภอหนึ่ง ปรากฏว่าอีทขับรถออกมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้อีทมีความรู้สึกว่าสายตาอีทขุ่นมัว ฝ้าฟาง มองแบบไม่ชัดเลย อาจจะเป็นเพราะว่ากิจกรรมและชีวิตประจำวัน อีทจะอยู่แต่กับคอมพิวเตอร์เพื่อนั่งทำงานที่โรงเรียน และเมื่อว่างอีทก็จะอัดวิดีโอ และจะตัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ก็อาจจะทำให้สายตาฝ้าฟางขุ่นมัวไปได้ และอีทก็ได้ไปอ่านข้อความในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ศึกษาค้นคว้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาว่าจะมีสมุนไพรอยู่สี่อย่างที่จะสามารถ รักษาหรือแก้สายตาฝ้าฟางขุ่นมัวได้ จริงหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่เมื่อมันเป็นสมุนไพรบวกกับอีทไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ อีทก็เลยคิดว่า เราน่าจะลองดูค่ะ ตอนนี้อีทก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ และ เปลี่ยนผ้าเรียบร้อยแล้วเนื่องจากอากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวไปค่ะ เราถึงบ้านแม่ละแล้วเราจะไปดูกันค่ะว่าเราจะไปดูสมุนไพรที่จะต้องใช้กันนะคะว่าสมุนไพรทั้งหมดสี่อย่างเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ แต่ลำดับแรกอีทขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ขอไปเตรียมอุปกรณ์เพื่อลงไปหลังบ้าน นะคะ อุปกรณ์ที่จะใส่วัสดุอุปกรณ์กันกงกันไกรที่จะตัด อ่าสมุนไพรตัวนั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สมุนไพรที่จะใช้ในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวยาสี่อย่างนะคะ หนึ่ง คือโหระพา สอง ใบหม่อน สาม มะนาวนะคะ แล้วก็สี่อย่างสุดท้ายก็คือจะเป็นน้ำผึ้งค่ะ ให้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีกะละมังแล้วก็กรรไกรที่เราจะไปตัด สิ่งแรกเดี๋ยวเราจะมาตัดอ่าต้นโหระพากันก่อนนะคะ นี่ค่ะแม่ปลูกเอาไว้ หน้าบ้านนะคะ ตรงที่ว่าเราลงมาทำครัวนะคะ แล้วก็ตอนนี้โหระพาเขาออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะตัดเป็นดอกออกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโหระพาไม่จำเป็นต้องตัดนะคะ เพราะว่าจะยากนิดนึง เราใช้เป็นการหักกิ่งเอาเลยก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้อีจะแต่งกิ่งให้แม่ไปด้วยในตัวนะคะ อีก็จะเลือกหักเฉพาะกิ่งที่มีดอกนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเอาดอกออกนะคะ โหระพาก็จะดกค่ะ ใบเขาก็จะขึ้นเต็มแล้วก็จะดกนะคะ ที่สำคัญเมื่อเราตัดไปแล้วนะคะ ทั้งใบแห้งแล้วก็ดอก ขอโทษค่ะ ทั้งใบสดแล้วก็ดอกนะคะ เราเอาไปทำอาหาร และหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราทานไม่หมดใช่ไหมคะ เราก็เอาไปตากแดดให้แห้ง เอาไปคั่ว แล้วพามาชงกับน้ำชานะคะ ดื่มก็จะชุ่มคอนะคะ เดี๋ยวจะบอกสรรพคุณของโหระพาว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ดอกของเขาอะค่ะ สามารถดื่มเพื่อเป็นยาระบายและยาลดน้ำหนักได้ค่ะ
ประโยชน์ดีๆของโหระพานะคะ โหระพามีเบต้าแคโรทีนสูง จึงสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ ลดคราบพลัคและคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้นสำหรับคนที่เบื่ออาหาร เพิ่มปริมาณนมให้กับมารดาที่กำลังให้นมบุตร ขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุดเสียดแน่นท้อง อาการประจำเดือนมาไม่ปกติ ต่อต้านการอักเสบ ช่วยลดอาการของโรคเข่าเสื่อม กระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกาย ภูมิคุ้มกันโรคในร่างกายนะคะ ใบสดของโหระพาสามารถนำมาทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ กลิ่นของน้ำมันหอมระเหย ช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และลดอาการซึมเศร้า
นี่คือประโยชน์บางส่วนของโหระพานะคะ ซึ่งโหระพายังมีสรรพคุณและมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปเสิร์ชหาข้อมูลและอ่านเพิ่มเติมได้ตามหนังสือและทางอินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะ สมุนไพรตัวที่สองนะคะ ก็คือใบหม่อนหรือมัมเบอรี่นะคะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยสำหรับลูกลูกหม่อนใบหม่อนหรือมัมเบอรี่มาแล้วนะคะ เรามารู้จักประโยชน์หลักๆของอ่าใบหม่อนกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งค่ะ ช่วยในการบำรุงร่างกาย เนื่องจากว่าอุดมไปด้วยสารสารอาหารแคลเซียม โพแทสเซียม เหล็กโซเดียม แมกนีเซียม สังกะสี วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี แร่ธาตุสูงและมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายมากถึง สิบแปด ชนิดนะคะ สอง ลดน้ำตาลในเลือดค่ะ
อ่า เนื่องจากโครงสร้างนะคะ ของเขาคล้ายกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว อยู่หลายชนิดด้วยกัน ซึ่งสารชนิดนี้สำคัญมากในการช่วยออกฤทธิ์เพื่อลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ดังนั้นก็จะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ที่คอยทำหน้าที่ในการย่อยโมเลกุลคู่ ให้กลายมาเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ สาม ลดคอเลสเตอรอลค่ะ จากผลจากการวิจัยนะคะ ที่มีอาสาสมัครทานใบหม่อนนะคะ ในปริมาณ สองร้อยแปดสิบ กรัม ต่อวันวันละ สาม เวลาเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ จะส่งผลให้ระดับไตรกลีเซอไรด์และระดับไขมันใน แอล ดี แอล ลดลงนะคะ สี่ ลดความดันค่ะ สารกาบาที่อยู่ในชาใบหม่อนสูงถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัม ต่อใบหม่อน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ ขอโทษค่ะ ใบหม่อน หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งสารกาบาจะมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะคะ ห้า ค่ะ ลดอาการอักเสบของเซลล์เนื้อเยื่อ เนื่องจากใบหม่อนอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ดังนั้นจึงสามารถลดอาการอักเสบในร่างกาย ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังลดการเกิดริ้วรอยบนผิวหนังได้อย่างดีนะคะ นี่คือประโยชน์ย่อยๆนะคะของใบหม่อน ซึ่งจริงๆแล้วใบหม่อนจะมีประโยชน์เยอะกว่านี้มากนะคะ ก็ทุกคนสามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
สมุนไพรชนิดสุดท้ายนะคะ ที่เราหากันก็คือมะนาวค่ะ มะนาวถือว่าเป็นอ่าผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีคุณประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ มะนาวนี่จะจัดอยู่ในจำพวกส้มนะคะ ซึ่งสรรพคุณทุกคนจะทราบว่าเขามีคุณอนันต์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยในการเจริญอาหาร แก้อาการวิงเวียนหลังคลอดบุตร แก้การลมเงียบ โรคตาแดง ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ แก้อาเจียน แก้ลมวิงเวียนศีรษะเมาเหล้า แก้ความดันโลหิตสูง อ่า ความดันโลหิตต่ำนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในการขับเสมหะ ช่วยใน อ่า บรรเทาอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ลดอาการเหงือกบวม ลดอาการเสียงแหบแห้ง ช่วยในการกำจัดคราบบุหรี่ แก้อาการท้องร่วง แก้การฤดูขาว ช่วยฟอกโลหิต ช่วยบำรุงโลหิต รักษาโรคโลหิตจาง แก้โรคเหน็บชา บรรเทาอาการอ่อนเพลีย บรรเทาอาการปวดข้อ รักษาโรคผิวหนัง บรรเทาอาการคัน แก้สังคัง แก้กลากเกลื้อนหิด แก้หูด แก้ฝีและอาการปวดฝี นอกจากนี้ยังช่วยรักษาโรคกระเพาะ บรรเทาอาการท้องผูก ขับพยาธิในลำไส้ นี่ค่ะ นี่คือเป็นสรรพคุณย่อยๆนะคะ คือเขาจะมีสรรพคุณที่เยอะมากๆเลย
น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งจับเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยง น้ำผึ้งใหม่ๆสดๆของปีนี้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะสมุนไพรที่จะใช้วันนี้นะคะ มีสี่อย่างนะคะ ก็คือหนึ่งนี่ค่ะ ใบหม่อนนะคะ เลือกใบประมาณเพลาดนะคะ ใบเพลาดคือใบอ่อนที่จะไปแก่แต่ก็ยังไม่แก่จัดนะคะ เรียกใบเพลาดค่ะ ก็ใบใหญ่ๆเลยนะคะ ประมาณสิบใบค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สองค่ะ ใบโหระพาค่ะ ก็คือจะใช้ประมาณสิบใบนะคะ ถ้าใบใหญ่ๆเนื่องจากวันนี้เนี่ยค่ะ ได้ใบเล็กๆมา ก็เลยจะใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ เพราะโดยปกติแล้วจะต้มชาใบโหระพาทานอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้หนึ่งกำมือเลยค่ะ เพราะว่าจะใช้จิบชาทั้งวัน สามนะคะ มะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยค่ะ มะนาวอะไรก็ได้ มะนาวแป้น มะนาวไร้เม็ด มะนาวอะไรก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ หั่นเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่น จะหั่นตามขวางหรือหั่นเป็นวงกลมแบบนี้เหมือนอีกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สี่นี่ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแท้นะคะ น้ำผึ้งแท้ นี่ค่ะ ความหวานตามชอบนะคะ โดยปกติแล้วหนึ่งแก้วก็คือจะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ แล้วก็สห้าค่ะ น้ำ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ วันนี้จะใช้น้ำเปล่าประมาณสามลิตรนะคะ จะใช้ประมาณสามลิตรอ๋อขอโทษค่ะ จะใช้น้ำเปล่าประมาณสองลิตรนะคะ คือจะต้มจนจิบเป็นชาร้อนทั้งวันนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันนะคะตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนี่ค่ะ ใบหม่อนสิบใบนะคะ เราจะใส่ลงไป แล้วก็ต้มนะคะ ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะ ลำดับแรกที่ใส่ใบหม่อนลงไปแล้วนะคะ ลำดับที่สองที่จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ตามด้วยมะนาวที่เราหั่นเป็นแว่นนะคะค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ปล่อยเขาเดือดประมาณสิบนาทีนะคะ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ เราจะปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เปิดไฟไปอ่อนถึงปานกลางนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ ครบยี่สิบแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่กาแล้วก็ไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะหอมมากเลยเนี่ยค่ะสมุนไพรก็จะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้เหรอคะหอมโหระพากับหอมมะนาวนะคะโชยขึ้นมาเลยไปค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเดี๋ยวเราไปตักใส่กาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ ตอนนี้เราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่กากันเลยค่ะ แต่ขอไปตักก่อนนะคะพอดีมือเดียวไม่ถนัดค่ะ ขอไปตักแป๊บนึง
ลงไปอีกแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะน้ำชาเราใส่แก้วชามาแล้วนะคะนี่ค่ะที่เราใส่สมุนไพรมาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ชิมชาต่อไปนะคะแล้วก็อย่างที่สี่นี่ค่ะน้ำผึ้ง นะคะแล้วก็นี่ค่ะชาเมื่อกี้ใส่กาไม่หมดนะคะอีกก็เลยใส่แก้วมาด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันในแก้วนี้นะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยคือพี่หมีค่ะพี่หมีเทน้ำผึ้งให้แม่อีทหน่อยค่ะลูกอ่าน้องน้ำผึ้งเทแม่อีทหน่อย
อืมเขากด
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก่อนค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีจะเป็นคนเทน้ำผึ้งให้แม่อินนะคะกล้องชัดไหมเนี่ยอ่าโอเค เดี๋ยวน้องเทน้ำผึ้งให้แม่อินหน่อยค่ะอ่าน้องเทน้ำผึ้งลงไปเทน้ำผึ้งใส่แก้ว อ่าจับค่ะจับแล้วก็เทใส่แก้วเออ
เหลือแค่นี้
ใช่ค่ะเทใส่แก้วลึกเทเทเบาๆนะคะเทเบาๆอ่าเบาๆอ่าโอเคพอแล้วค่ะหวานมากเกินไป โอเคเอาคนให้แม่อินด้วยค่ะ โอเคคนเบาๆน้องอยากลองชิมไหมคะว่าหวานไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ <laughs> โอเคพอแล้วค่ะขอบคุณนะคะคนสวย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรค่ะ
มาชิมกันเลยค่ะทุกคนว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ น้องมัดหมี่นะคะ ตะกี้ก็ใส่ อ่าน้ำผึ้งให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการเทสแล้วค่ะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร นะคะ สำหรับอีนะ มัน มันก็ทานได้อยู่อะค่ะ ก็คือมันหอมนะ มันหอมโหระพา มันหอมน้ำมะนาว แล้วก็มันได้กลิ่นใบไม้ มันหอมน้ำผึ้ง แต่ปรากฏว่า ขมค่ะ น่าจะขมที่มะนาว น่าจะขม เปลือกมะนาวสีขาวที่เราต้มลงไป นะคะ ก็เลยทำให้แบบว่า ทานได้ ทานเป็นยาได้ แต่ถ้าให้นั่งจิบทั้งวันไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเขาจะออกขมนำเลยแหละ สำหรับอีทนะ ขนาดอีทเป็นคนที่ทานชาอะไรขมๆได้นะคะ แต่ว่า พอมาพอมาชิมเนี่ยค่ะ มันขมแหลมขึ้นมาเลยสำหรับอีทนะคะ อีทเลยจะแนะนำเพื่อนๆว่าเราไม่ควรเอามะนาวลงไปต้มด้วยสำหรับอีทคือให้ต้มใบหม่อน แล้วก็ต้มใบโหระพาเข้าด้วยกัน แล้วก็นำขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นค่อยบีบมะนาวใส่ลงไป แล้วก็ให้เติมน้ำผึ้งใส่ลงไปค่ะ อีทว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด และน่าจะคงให้รสชาติดีที่สุดและไม่ขม และจะทำให้หอมกลิ่นต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะได้ชวนดื่มชวนรับประทานนะคะ แล้วก็ตามที่แจ้งค่ะ อ่า สูตรนี้อีทไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เห็นทางโซเชียลขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้เกิด อ่า การอยากที่จะดื่ม เพื่อจะลองดูว่ามันช่วยเราได้จริงหรือไม่ ดีขึ้นจริงหรือไม่นะคะ อันนี้ไม่มีการการันตีนะคะว่าสามารถรักษาได้จริงๆนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีการทดลองในมนุษย์นะคะ เป็นการนำส่วนดีของสมุนไพรต่างๆ และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆสี่อย่างเข้ามา เพื่อที่จะทำให้อ่าข้อดีของของของสมุนไพรอะค่ะ เป็นตัวชูโรงนะคะ ดังนั้นถ้าทุกคนที่จะมาลองกิน ลองดื่ม ลองทำนะคะ อีทขอให้ทุกคนศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ แจ่มแจ้ง ให้ดีที่สุดก่อน และที่สำคัญ ถ้าใครมีโรคประจำตัวอื่นใด ก่อนที่จะทำ ก่อนที่จะรับประทาน ให้ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใด อีต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการศึกษาข้อมูลและทดลองที่จะดื่มนะคะ ขึ้นมา โดยที่เดี๋ยวอีจะทดลองดื่มไปเรื่อยๆค่ะ และจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันดีขึ้นจริงหรือไม่นะคะ จะได้ไขข้อข้องใจตรงนี้ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและไม่ไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ ช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ